สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่านี่ก็มาชมวิวทิวทัศน์นะครับ อ่าชมวิวทิวทัศน์ ค่ารถนะครับ ขึ้นไปดูอ่ามรดกโลกนะครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกีบนะครับ
เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เป็นเงินไทยก็ร้อยหนึ่งนะครับ เนาะเงินไทยก็หนึ่งร้อยนะครับท่านหนึ่งร้อย นี่จะเป็นรถโดยสารนะครับ ที่เราอาจจะพาเดินทางขึ้นไปนะครับ
ไม่ประจำทาง
อ่า รถโดยสารประจำทางนะครับอ่านี่ขึ้นรถก่อนนะครับ ขึ้นรถก่อนอ่าวิธีขึ้นก็ต้องก้าวขาขึ้นนะครับ เหยียบเหล็กนี่ ไม่งั้นไม่ได้จะตกนะครับ อ่า ค่อยๆขึ้นนะครับ เอานะครับเอา นี่ก็อ่าคณะนะครับที่มาจากประเทศลาวโอประเทศไทยนะครับ
เอายับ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 ทำตัวให้มันเข้าหากัน เออ
อ่านะครับ สองข้างทาง
เจ้าเจ้าจะได้อบอุ่น
เป็นอย่างนี้นะครับ
เข้าไปเก้านั่งคุย เข้าเก้านั่งเลย
ไปแล้วนะครับ
เยี่ยม
ไปแล้ว
ให้เข้าใจมันรถไฟเด็ก
รูปอะไรเนี่ย
รูปรถไฟ
ไปรถไฟฟ้า
ไม่ได้รถคือเขาใหญ่นะ
นี่ครับไปรถไฟฟ้า
ครับก็จะมีรถพาเที่ยวนะครับ อ่าไปแล้วครับบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้เด้อครับ เด้อ
มีร่มด้วยนะคะ ถ้าฝนตกก็ร่มมาลองกันนะคะ
อ๋อมีร่มอ่าสำรองให้นะครับ
บริการได้ค่ะ
สาธุนะครับ
สวยงามมากเลย
วัดภูนะครับ วัดเขาเรียกวัดภูจำปาสักนะครับ บ้านเราก็เป็นคืออยุธยามรดกโลกนั่นแหละครับถ้าเป็นบ้านเราเนาะ เป็นมรดกโลกนะครับบ้านเรา
พระเจ้าที่จะวางอยู่แต่ก่อน ก่อนไปอยู่บ้านเท่า แต่จังหวะกูได้บ่ ยกกินเล่นดิ
น้ำนะครับ
เนี่ยเดียว
วันเดียวเดิมดิ
ไอ้แก่เดียวเจ้าออกไป
โอ้ทศยองไทยลอยบน
เจ้า เดียวเขามา
บรรยากาศก็ดีนะครับบรรยากาศดี
เนี่ยพวกหมอลำเดี๋ยวจะไอ้เมืองไทยมันเล่นอยู่ที่นี่ครับ จะเริ่มคนจะเรื่องอะไรที่มือยังไง
ก็แล้วแต่ละคนต้องพูดดิ้งเนาะ
จะแก้เราในวงปีจะแก้เราในเออเป็นเรื่อง
ให้เดี๋ยวเลือกเป็น
มรดกโลกอยุธยานะครับ ปราสาทเก่าแก่โบราณนะครับ มาถึงแล้วก็ต้องเที่ยว วัดภูเขาเรียกวัดภูจำปาสัก นี่นะครับ
ประเทศลาวแขวงจำปาสัก
นครจำปาสัก
นครปากเซ่
ปากซีนครจำปาสัก
มันกับจังหวัดเดียวกันเพราะหมายถึงว่ามันเป็นจังหวัดอ่ะ มันเป็นจังหวัด แล้วเป็นนครแล้ว นครปากเซนครจำปาสัก
นี่ อ๋อวันนี้ก็เช็ดย่างอีกมาดิ
นี่ฝรั่งก็มาดู
อ่ามรดกโลกนะคะ
จอดให้เจ้าย่างบัดนี้แล้วนี่ มันแน่บ่เต้าเต้าแน่บ่
ไว้ไว้
มันแน่
ไว้ มานี้
เออ
ไว้
อ่านะครับ เอาลงนะครับลง
มรดกโลกจ้ามรดกโลกจ้า
มามามา
ผมนี่นะ
อ่า
เขาลง
นี่นะครับก็ เป็นอย่างนี้นะครับนี่
โลกนะจ๊ะ
อ่า ก็จะเป็นวัดภูมรดกโลกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า คล้ายๆบ้านเราก็เป็นอ่าปราสาทโบราณนะครับปราสาทโบราณ นี่
โดย
นี่ปราสาทโบราณนะครับนี่
แม่นโดย
ก็จะเป็นปราสาทโบราณนะครับนู่นนะครับ ก็จะเป็นปราสาทโบราณขึ้นบนภูบนเขานะครับ เดินเข้าไปไกลนะครับเมื่อยแล้วนี่ มีทับหลังนะครับทับหลัง ทับหลังก็จะมีนะครับนี่ นะครับ จะมี ทับหลังนะครับ จะเป็นทับหลัง มีนู่นนะครับ นู่นนะครับ ทางขึ้นนะครับนี่จะเป็นอ่า วัดสมัยโบราณนะครับเนาะ วัดเก่าแก่สมัยโบราณนะครับ วัดเก่าวัดแก่สมัยโบราณ
หมดแบตแล้วเว้ย
นะครับ พาไปชมนะครับ แม่จำคนนี้เหรอเพื่อน
จะให้ดิ
ให้หนึ่ง นะครับ อ่านะครับบรรยากาศสองข้างทางนะครับโอ้ยเดินไปก็กิโลหนึ่งนะครับ
นี่ว่าจะตรงต้นเผาไปหอยฝุ่น
เออ
แล้วต้องออกมัน
แม่นจอดมองผุนเลยเนาะรถ
ลงย้อนเนาะ
รถเขาไปจอดผุนเนาะยาง นั่นบ่ล่ะ
รถจะได้ทางทีมไง รถจ่อเลย
เออ
คนละห้าสิบบาทหมด ไปกลับยี่สิบบาทสี่สิบบาท ไปกลับห้าสิบว่า
ค่ารถแพงนะครับแพงแป๊บเดียวนะครับ อย่างว่าครับนี่
ไปบ้านดังครับ
อ่าเป็น นี่นะครับทางเข้านะครับ เมืองมรดกโลก อ่าแขวงนครจำปาสัก ปากเซ เมืองจำปาสัก ไปไปเอาเดินไปกลับก็เป็นกิโลเลยนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ สวย บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็น
อยู่ต้นต้น
สบาย
เราได้ลืมอ่ะนี่กิน
อ่านะครับ นี่ก็ นะครับ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเมืองโบราณนะครับ ของแขวงนครจำปาสักนะครับ ที่เลื่องชื่อของเขานะครับ อ่าพื้นที่อ่าเรื่องลือชื่อนะครับ ที่นครจำปาสักนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาเที่ยวรอบนี้ก็โอ้ สุดยอดนะครับ ได้ บรรยากาศเยอะนะครับ ได้บรรยากาศเยอะ มาทำบุญด้วยนะครับ แล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยครับกราบขอบพระคุณ อ่า คณะท่องนับนำเที่ยวนะครับ ที่พามาเที่ยว มาเยี่ยมมายามมาชมนะครับ นะครับศาลคู่นะครับ นะครับ นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับ
ใช่หกล้วนนะรถบ่พี่
บอครับ
ใบหนึ่งหกสิบบาทบ่เอาไปที่ระลึกบ่
สวยนะครับ สวยข้างบนนู่นนะครับ จะเป็นเมือง ข้างบนอีกนะครับ นู่นนะครับ ข้างบน นี่ครับ คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ อ่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรื่องเรื่องเรื่องชื่อนะครับ คนพากันมาเยอะนะครับ มา กราบไหว้มาสักการะกันเยอะนะครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วก็ร่วมทักแชทร่วมทักทายเข้ามานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจ ให้กับอ่า ทีมงานช้างป่านะครับ
นี่นี่เสียใจไทยนี่นี่
ประตูเมือง ครับ สวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็จะเป็น อ่า นี่นะครับ สาหิน อันนี้นะครับ ตรงที่สถานท่องเที่ยวของเขาเลยนะครับ ที่คนมาเที่ยวเยอะนะครับนี่ นะครับก็เป็นทางขึ้นไปนะครับเนาะ ครับเนาะขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ แต่คงจะไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าสูงนะครับสูง คงจะได้แค่ บริเวณนี้นะครับ ไม่มีแรงเดินแล้วเหนื่อยแล้ว นะครับ อ่าเหนื่อยแล้วนะครับ เหนื่อย เดินไม่ไหวแล้ว นู่นนะครับ บนนู่นสูงสูงนู่นนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นู่นนะครับ ครับ เมืองโบราณนะครับ เป็นเมืองโบราณ สวยงามนะครับ สวยงาม ก็จะคล้ายกับอ่า แถวบ้านเรานะครับนกปราสาทพนมรุ้งปราสาทอะไรนะครับ แถวบ้านเรา นะครับ สถานที่น่าท่องเที่ยวมากนะครับน่าท่องเที่ยวมาก ข้างบนนู้นก็ นู่นนะครับ โอ้ อ่ามาดูอ่าวัฒนธรรมการก่อสร้างนะครับน้องเป็นหินศิลาแรงหินทรายครับหินที่นี่ไปไกล มีทั้งหินทรายแล้วก็หินศิลาแรงนะครับ ที่ อ่าใช้ในการก่อสร้างนะครับ นี่จะเป็นหินทรายนะครับ หินทราย หินทรายนะครับหินทราย
เที่ยวอะไรมาบ้าง
มันก็จะเป็น หินศิลาแรงนะครับนู่นนะครับ
อะไรนะนะ
ศิลาแรง
แล้วนี่ไปเที่ยวไหนต่อ
แล้วก็ตอนนี้จะไปวัดอะไรพักอยู่ที่วัดอะไรครับ
วัดจอมเพชรนะครับ
วัดจอมเพชร
คืออะไรมันเป็นยังไง
วัดวัด พักอยู่โรงแรมหาทำบุญอยู่วัดจอมเพชร
มากี่คืนแล้วเนี่ย
มาสองคืนนี่ครับ มาจากสุรินทร์
ใกล้หน่อย
มาจากสุรินทร์มาจากอยุธยาด้วย
มาไหว้ไหว้พระกันเหรอ
ก็มาทำบุญ
ไปพักแถวไหนอะคืนเนี้ย
พักอยู่มา
ยังไม่ได้หาที่พักเลยครับ
ยังไงครับโรงแรม
ยังไม่หาเลย
ครับส่งจากนี่ไปนู่นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
มากันหลายคนเลย
โบราณนะครับ
ไก่คนละปลาปลากากินนะถึง
สาธุเด้อเท่าเท่าโอ้ยนี่ เจ้าติวเจ้าเตียวเจ้าแก้วอาเจ้าตี เจ้าตีได้นี่ ขึ้นไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาพาไปชมมุมสูงนะครับ มุมสูง นี่จะเป็นหินศิลาแลงนะครับนี่ ศิลาแลง ฮะ
มันยังต้องมันยังไง
ไอ้บัดประกายเป็นตัวใคร ก็คุยไป โอ้ นู่นนะครับพวกคนที่เดินนู่นนะครับ
สุดๆเลยเลย
สูงนะครับ สูงสูง นี่เอาจ้องไว้เลยกูจ้องไปดู นี่นะครับ บรรยากาศมุมนะครับ มุมสูงนะครับ
เรื่องที่มันตอนนี้เขาก็ต้องเลย
นี่นะครับ หมองนี้เป็นอิหยังครับ เขาเป็นแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเขาเอิ้นอิหยังหมองนี้
ภาษาจีนวัดพู
วัดผู้เป็นหมองอาศัยของอิหยัง
กษัตริย์
อ๋อหมองกษัตริย์สมัยโบราณอยู่ อืม เป็นที่กษัตริย์สมัยโบราณนะครับ อยู่นะครับ ก็เป็น